ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับครม.ทักษิณาถา ส่องกันอยู่ร่วมเดือน รัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีลุ้นกันชนิดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกันหลายวัน เพราะคนที่อยู่ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือไม่ ส่วนคนมาใหม่ไม่รู้จะได้เสียบหรือเปล่า วันนี้ 28 เมษายนคลอดเรียบร้อยครับครม.ทักษิณาถา ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาดังนี้ 1. ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี 2. ให้แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่ง นายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจิราพรสินธุไพรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายปานปรีพหิทธานุกรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บทสรุปของการปรับครม.ครั้งนี้คือ คนมีอำนาจตามกฎหมายไม่ได้ตัดสินใจ เพราะคนปรับตัวจริงคือผู้มีบารมีเหนือรัฐบาล นี่คือผลงานชิ้นโบดำของนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษทักษิณชินวัตร 26 เมษายน ภูมิธรรมเวชยชัย พานายกเศรษฐาไปกินข้าวเที่ยงกับนักโทษชายทักษิณ อมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อครับ ถ้าบอกว่าไปกินข้าวกันเฉยๆ ไม่ได้ถือโผปรับครม.ไปให้นักโทษชายตรวจเป็นขั้นสุดท้ายด้วย เพราะมันไม่มีเหตุให้ต้องไปกินข้าวเที่ยงในช่วงเวลาที่กระแสข่าวปรับครม.ลงตัวเกือบทั้งหมดแล้ว จะเห็นว่าครั้งนี้ ทั้งนายกเศรษฐาและภูมิธรรมเวชยชัย ไม่พูดในรายละเอียดว่าไปกินข้าวแล้วคุยอะไรกัน ต่างจากครั้งก่อนๆอย่างสิ้นเชิง ก่อนนี้ คุยกันไม้จิ้มฟันยันเรือรบ มีทั้งข้าวโพดยางพาราไฟป่า PM 2.5 ฉะนั้นวันที่ 26 เมษายน คือวันที่นายกนำโผครม.ไปให้นักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษตรวจก่อนที่จะดำเนินการขั้นถัดไป และผลการปรับครม.ครั้งนี้ก็ยิ่งยืนยันว่า นายกเศรษฐาเป็นผู้ไร้อำนาจในการจัดสรรอำนาจอย่างแท้จริง เพราะการหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของหมอชลน่านศรีแก้ว รวมทั้งการเปลี่ยนเก้าอี้ของสมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และปริศนาจากปานปรีพหิทธานุกร ล้วนอยู่นอกเหนือจินตนาการของนายกเศรษฐาทั้งสิ้น กรณีหมอชลน่านยิ่งกว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก มันคือการฆ่าแม่ทัพทิ้ง เพราะเกรงบารมีถูกแชร์ นักโทษชายทักษิณไม่ได้เกรงว่าหมอชลน่านจะขึ้นมาเทียบชั้นตัวเอง แต่ต้องการเว้นพื้นที่อำนาจและบารมีไว้ให้อุ๊งอิ๊งต่างหาก บทบาทหมอชลน่านเมื่อครั้งการจัดตั้งรัฐบาลปีที่แล้วถือว่าโดดเด่นและต่ำตมในคราวเดียวกัน โดดเด่นในสายตาสาวกที่เหนียวแน่นของพรรคเพื่อไทย และต่ำตมในสายตาด้อมส้มที่มองว่าหมอชลน่านคือนักการเมืองตระบัดสัตย์และทรยศต่อเพื่อนร่วมอุดมการณ์ หมอชลน่านใช้เหตุผลในการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า คือการรักษาสัจจะ เพราะเคยประกาศไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลกับพลังประชารัฐจับมือกับลุงป้อม ผมในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมจะลาออก แต่เสียงกลด่าหนาหูกว่าเสียงชื่นชม ในมุมของพรรคเพื่อไทยมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากหมอชลน่านคือวีระบุรุษ ลำพังนายกเศรษฐาที่พรรษาการเมืองน้อยนิดไม่มีทางที่จะเขี่ยหมอชลน่านออกจากคณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอน แต่เพราะอำนาจในการปรับครม.อยู่ในมือนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษ และอยู่ในความควบคุมของกรมคุมประพฤติต่างหาก ยิ่งตอกย้ำว่า นายกเศรษฐาไร้อำนาจแทบจะสิ้นเชิงจากการโยกเก้าอี้ของสองรักยม สมศักดิ์เทพสุทินกลับเพื่อไทยไม่ต้องต่อแถวใหม่ แถมได้รับโบนัสก้อนโต เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกตำแหน่ง วันนี้ บุคคลที่มีส่วนสำคัญปูทางนักโทษเทวดา ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้ว สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไม่ต้องอธิบายให้มากความ สมศักดิ์เป็นอย่างไร สุริยะก็ต้องเป็นเช่นนั้น อยู่ในวิถีวงโคจรเดียวกัน โฉมหน้าครม.ที่ปรับออกมาจึงไม่ใช่เศรษฐาสองแต่เป็นทักษิณาถา อนาถาที่นายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดต้องกล้ำกลืน แต่กรณีของปานปรีพหิทธานุกร หาได้ยากยิ่ง ลาออกทันทีหลังได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงตำแหน่งเดียว จากที่เคยควบเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรี และเนื้อหาในจดหมายลาออกเป็นการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ ประจานว่าการจัดเก้าอี้รัฐมนตรีมีปัญหา สาเหตุของการปรับผมออกจากรองนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ผมเชื่อว่า ไม่เกี่ยวกับผมไม่มีผลงานแน่นอน เพราะผมทุ่มเทการทำงานด้านต่างประเทศและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าการปรับคณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ช่วยให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพมากขึ้น โปร่งใส และรักษาผลประโยชน์ของชาติต่อไป ขอขอบพระคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้โอกาสผมได้ทำงานกับรัฐบาลนี้มาช่วงเวลาหนึ่ง ครับ จดหมายของปานปรีไม่ได้ชี้ไปที่นายกเศรษฐา เพราะมีการแทรกแซง ปานปรีจึงหวังว่าครม.ชุดใหม่จะโปร่งใส รักษาผลประโยชน์ชาติ ราวกับว่าคนโกงกลับมาเต็มตัวแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty